ช่วงเดือนกันยายนนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในห้วงเวลาของฤดูฝนอย่างเป็นทางการเต็มตัวแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับโดยทาง กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการพยากรณ์อากาศเอาไว้นะครับว่าในช่วงเวลานี้ครับประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งครับบริเวณภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับรวมทั้งขอให้มีการเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้เอาไว้ด้วยเนื่องจากว่าร่องมรสุมกำลังแรงนะครับพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทยนะครับ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะ โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ
อ่าครับผมแล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของพายุโซนร้อนยุนยางนะครับบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพายุลูกนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยก็ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศญี่ปุ่นดังกล่าวนะครับก็ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยนะครับ
พยากรณ์อากาศในช่วง เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลางค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะ
ครับผม
ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ครับผมแล้วก็มาสู่ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายนถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของร่องมรสุมที่จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือนะครับแล้วก็ประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นในช่วงอ่าวไทยด้วยก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากนะครับในพื้นที่ตะวันออกภาคตะวันออกนะครับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนก็จะเริ่มมีกำลังที่แรงขึ้นทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ
สถานการณ์แผ่นดินไหวช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สามจุดเจ็ด ค่ะ มีศูนย์กลางอยู่ที่นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนะคะ ติดตามเรื่องราวของการพยากรณ์อากาศได้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาจะได้ไม่หลงเชื่อข่าวปลอมนะคะอาจจะมีการปลุกปั่นให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจในเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆนะคุณผู้ฟังใครอยากจะติดตามก็สามารถที่จะติดตามกันได้ง่ายๆ
ต้องครับ
ตอนนี้เพจ Facebook กรมอุตุก็ได้ หรือว่าเว็บไซต์ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับผมสำหรับสถานการณ์ฟ้าฝนแบบแล้วก็เรื่องของน้ำตอนนี้นะครับทางกระทรวงมหาดไทยก็เน้นย้ำด้วยนะฮะว่าฤดูฝนแบบนี้เนี่ยเดือนกันยายนเนี่ยตามพยากรณ์อากาศเลยก็จะมีฝนตกหนักเกือบทั้งเดือนนะครับขอให้มีการติดตามข่าวสารแบบที่น้องโบบอกแล้วก็
ค่ะ
ขอให้ประชาชนมีการเตรียมความพร้อมคอยรับฟังข่าวสารที่จะ หาว่าเขามีการประกาศให้ปฏิบัติการอะไรหรือว่าทำการอะไรก็ ให้ทำตามนะครับแล้วก็อย่าตื่นตระหนกอย่าเชื่อข่าวลวงนะครับตอนนี้เนี่ยหน่วยงานทุกหน่วยงานนี้ได้มีการบูรณาการร่วมกันและในการตั้งมือตั้งรับนะครับในเรื่องสถานการณ์ฟ้าฝนเรื่องน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นรวมถึงการบริหารจัดการน้ำที่เผื่อเอาไว้ต่อในช่วงหน้าแล้งที่จะถัดออกไปอีกพักใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้ก็เตรียมการกันพร้อม
ค่ะ ค่ะ